สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะอ่าวันนี้ก็วันที่ห้าเนาะก็ตามตามข้างล่างเลยนะคะ ข้างล่างคลิปก็คือเราแบบใช้นะคะ ใช้แอปที่มันมีวันที่แล้วก็เวลาในการถ่ายภาพถ่ายคลิปนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ วันนี้เราจะพาสองแม่ลูกมาสปาโคลนนะคะอ่าเดี๋ยวมารอดูว่าจะสปาโคลนไหมหรือว่าจะพากันวิ่งเต็มป่านะคะ <laughs> อ่าน้องควานอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะอ่าผิดพลาดประการใดก็พูดคุยคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำได้เลยนะคะ แม่วงเดือน ก็มีอ้อยนะคะ มีอ้อยให้กินด้วยนะคะ กินอ้อยด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยปล่อยให้เขาแบบ อันนี้ก็เป็นบริเวณข้างหลังโรงช้างเดิมนะคะ ที่น้องบุญเหลือเขาย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ดูถอยอะถอยถอย <laughs> ถอยนะคะ น้องจะเตลิดแล้วก็เลยต้องจับน้องไว้นะคะ เห็นไหม ต้องไปปะล่อมปะล่อมเอานะคะ เพื่อให้น้องนะคะมา อ่า มาเล่นกับแม่อีกนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าน้องจะอยู่อีกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเช่นเดิมนะคะ มีอ้อยให้กินนะ น้องอ้วนแบบโตเร็วมากดู น่ารักรูปหล่อนะคะ ตามวัยตามสไตล์ของน้อง เอ้ย ดูดัก ทุกท่วงท่านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าดู โอ้โห ดูเขามีความสุขเนาะ อ่าเด็กที่มีความสุขนะคะ ร่าเริงแจ่มใสอย่างเงี้ย ร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะ ดู โอ้โห <laughs> ดูผิว โอ้ยเนาะ ก็เล่นท่ามกลางแสงแดดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นแดดอ่อนๆเนาะ แดดไม่ได้แรง แรงมากอะไรขนาดนั้นนะคะ แม่ก็กินอย่างเดียวนะคะ กินแล้วก็ปะแป้งบ้างนะคะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เน้นเล่นนะคะ เน้น เน้นกิน ส่วนบุญเหลือก็ไม่เน้นกินนะคะ จะเน้นเล่นอย่างเดียวนะคะ นี่ ก็ตามภาพเลยนะคะ ตามภาพที่ได้เห็นเลยนะคะ ก็ลุกลุกดิกดิกผุดนั่งผุดลุกผุดอ่าผุดนอนนะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันนะคะ ก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวจะพาไปถ่ายใกล้ๆนะคะ นี่ ยังไม่ลุกนะ ยังไม่อยากจะลุกไปไหนนะคะ ยังอยากจะเล่นอยู่นะคะ โอ้โห ดู <laughs> ช้างเด็ก ช้างเด็กขี้ดื้อนะคะดู ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ในแต่ละวันก็จะประมาณนี้นะคะ
เต้น
ดุกดุกดิกดิกกันไปนะคะ ถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ แต่ก็อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บัญชา
แต่ก็มีความสุขเนาะ
อยู่อยู่จ้ะ
เนี่ย
ตาต่ออยู่ ตาต่ออยู่
จะลุกขึ้นไหม <laughs> สภาพดูสภาพนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำเนี่ยจะจะเคลือบเยอะกว่านี้นะคะ น้ำไม่ไหลนะคะ ก็เลยไม่มีน้ำให้เขาเล่นนะคะ เมื่อเมื่อวานนี้ฝนตกก็ตกไม่ค่อยไม่ค่อยนานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีน้ำค่ะ <laughs> ยังอยากเล่นนะ ยังยังไม่อยากลุก เอ๊ะ หรือว่าอยากลุกแต่ลุกไม่ขึ้นนะคะ นี่ พี่ควานน้องก็จะพาน้องไปกินหญ้านะคะ คลิปวันนี้ก็ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่า ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้น้องควานนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ แม่ๆจ๋า นี่ค่ะ แม่วงเดือนก็จะชิวๆนะคะ เป็นสายชิล ว่านอนสอนง่ายอยู่นะคะ ถ้ายิ่ง อ่า ยิ่งได้อยู่เชือกเดียวก็จะยิ่งง่ายนะคะ อันนี้ยังติดที่ลูกอยู่ ถ้าลูกร้องนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะแบบ อ่า ความเป็นห่วงลูกเนาะ ก็เป็นธรรมดาของสัตว์โลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ก็สัญชาตญาณความเป็นแม่เป็นลูกกันอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องควานขออนุญาตนะคะ จบคลิปเลยนะคะ บ๊ายบายนู่นนะคะ น้องอ้วน บ๊ายบายอ้วน พาแม่วงเดือนกลับบ้านนะคะ